วิชาธรรมชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 อัฏฐกะคือหมวด 8 โลกธรรม 8 ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวแบบนี้ล่ะต้น
ผมกลุ้มใจครับคุณครู กระเป๋าสตางค์ผมหายครับ
อ้าว หายได้ยังไง แล้วไปแจ้งประกาศให้หาแล้วหรือยังล่ะ
แจ้งแล้วครับ แต่ยังไม่มีวี่แววจะเจอเลย ในนั้นมีเงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดด้วยครับ
ตั้งสติไว้นะต้น สิ่งที่ต้นเจอเขาเรียกว่า โลกธรรม 8 เป็นเรื่องที่คนในโลกต้องประสบด้วยกันทุกคน เมื่อมีลาภก็หมดลาภได้ หรือมีความสุขก็มีทุกข์ได้เช่นกัน
เอ๊ะ เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอเลยเหรอครับ มีเรื่องอะไรบ้าง คุณครูอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โลกธรรม แปลว่า ธรรมที่ครอบงำสัตว์โลก หมายถึง สิ่งที่มีอยู่คู่กับโลก มนุษย์ในโลกจำต้องประสบด้วยกันทุกคน ไม่มีใครหนีพ้นไปได้ ไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตาม มี 8 อย่าง คือ 1. มีลาภ หมายถึง การได้ทรัพย์สิน สิ่งของตามที่ปรารถนา เช่น การที่ต้นได้เงินเป็นของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่ หรือร้านอาหารที่ขายดีจนคนต้องรอคิวกันยาว 2. ไม่มีลาภ หมายถึง การไม่ได้สิ่งของที่ต้องการ หรือเสื่อมจากสิ่งที่ได้มาแล้ว เช่น การที่กระเป๋าสตางค์ของต้นหายไป หรือร้านอาหารที่ขายดี แต่ไฟไหม้จึงต้องปิดกิจการ 3. มียศ หมายถึง การมีตำแหน่งหน้าที่ที่ชอบใจ มี 3 อย่าง คือ 1. อิสริยยศ ได้แก่ ความเป็นใหญ่ มีอำนาจเหนือผู้อื่น เช่น การเป็นหัวหน้าชั้น การมีตำแหน่งใหญ่ มีอำนาจเหนือผู้ใต้บังคับบัญชา 2. เกียรติยศ ได้แก่ การมีชื่อเสียงดีงาม เช่น การได้รางวัลชนะเลิศการแข่งขัน การได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง 3. บริวารยศ ได้แก่ การมีบริวารแวดล้อม เช่น การเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โต มีบริวารจำนวนมาก เป็นต้น 4. ไม่มียศ หมายถึง การไม่ได้ตำแหน่งหน้าที่ หรือเสื่อมจากตำแหน่งหน้าที่ที่ได้แล้ว เช่น การหมดวาระในตำแหน่ง การพ่ายแพ้ในการแข่งขัน เป็นต้น 5. นินทา หมายถึง การถูกตำหนิติเตียน การถูกนินทาว่าร้ายลับหลัง 6. สรรเสริญ หมายถึงการได้รับคำพรรณนาคุณความดี การได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติคุณ เช่น การที่ต้นสอบได้คะแนนเต็ม และได้รับการชมเชยจากครูและเพื่อนๆ 7. สุข หมายถึงความสบายกายและสบายใจ เช่น มีร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตดี 8. ทุกข์ หมายถึง ความไม่สบายกายและไม่สบายใจ เช่น มีสุขภาพกายทรุดโทรม มีจิตใจเศร้าหมอง โดยโลกธรรมนั้นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย คือ 1. อิทธารมณ์ อารมณ์ที่น่าปรารถนา คนทั่วไปต้องการ ได้แก่ มีลาภ มียศ สรรเสริญ และสุข 2. อนิฏฐารมณ์ อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา คนทั่วไปไม่ต้องการ ได้แก่ ไม่มีลาภ ไม่มียศ นินทา และทุกข์
โอ้โห โลกธรรม8นี่ที่จริงก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่แล้วต้น โลกธรรมทั้ง8อย่างนี้ ย่อมเกิดขึ้นแก่ปุถุชนและอริยชน แต่ที่แตกต่างกันคือ ปุถุชนเมื่อประสบโลกธรรม ย่อมไม่เข้าใจสภาพตามความเป็นจริง จึงลุ่มหลง เพลิดเพลิน ยินดียินร้าย ปล่อยให้โลกธรรมเข้าครอบงำใจ เป็นเหตุให้สุข ทุกข์ไปตามโลกธรรมที่เป็นอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ ส่วนอริยชนเมื่อประสบโลกธรรม ย่อมพิจารณาเห็นว่า โลกธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นแล้ว ล้วนไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความเปลี่ยนแปลเป็นธรรมดา จึงไม่ลุ่มหลงมัวเมาในอิทธารมณ์ และไม่เศร้าโศกเสียใจในอนิฏฐารมณ์ เพราะมีสติรู้เท่าทันตามความเป็นจริง
เพราะผมรู้ไม่เท่าทันนี่เอง ก็เลยต้องมานั่งเศร้าโศกเสียใจซะมากมาย
สวัสดีครับคุณครู ผมจะมาบอกต้นครับ ว่ามีคนเก็บกระเป๋าสตางค์ของต้นได้ และเอามาคืนเรียบร้อยแล้วครับ
ฮะจริงเหรอเต้ดีใจจังเลยได้เงินคืนแล้ว
ดีนะที่คนเก็บกระเป๋าสตางค์ได้ มีความซื่อสัตย์ต้นเลยได้ของคืน
นั่นสิครับพอคุณครูอธิบายเรื่องโลกธรรมแล้วผมเห็นชัดเจนเลยครับเมื่อตะเกียผมยังรู้สึกทุกข์มากอยู่เลยแต่ตอนเนี้ยกลายเป็นมีความสุขแล้วครับ
ดีมากต้น ให้ระลึกไว้ว่า ผู้ที่ประสบโลกธรรม8แล้ว ไม่ยินดีในฝ่ายอารมณ์ที่น่าปรารถนา และไม่ยินร้ายในฝ่ายอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนา ย่อมเจริญในธรรม เป็นมงคลแห่งชีวิตอันสูงสุด ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า จิตของผู้ถูกโลกธรรม8ครอบงำแล้ว ไม่หวั่นไหว ไม่เศร้าโศก ปราศจากกิเลสธุลี ปลอดโปร่ง ย่อมเป็นมงคลสูงสุด
ขอบคุณมากครับ งั้นผมไปเอากระเป๋าสตางค์คืนก่อนนะครับ ดีใจดีใจ